Camry 2.0G ปี 2020 คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่พอดูสภาพแรกรับนะครับ บอกเลยว่าน่าจองมากครับ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ เลขไมล์ประมาณ120,000นะมีกุญแจสำรองให้ครบ 2 ดอกเลยนะครับ ราคาเบาๆ 729,000 ครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 12,400 บาทนะฮะ คลิปนี้ผมจะพาไปเช็คทุกมุมนะฮะรอบคัน ตั้งแต่หน้ารถภายในห้องเครื่องนะ ให้เห็นกันแบบชัดๆ ไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนครับ ใครที่กำลังมองหานะฮะคันนี้อยู่นะฮะแนะนำดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าคันนี้คุ้มแค่ไหนครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถเข้าใหม่ครับเพิ่งเข้ามาที่ร้านยังไม่ได้ล้างแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่เดี๋ยวจะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสภาพแรกเนี่ยคือสวยมากๆครับเป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 ครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะเลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 120,000 กิโลเมตรครับเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับราคาขายอยู่ที่ 729,000 บาทครับออกรถคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 12,400 บาทเท่านั้นครับสำหรับใครที่มองหา Camry นะครับที่ได้ทั้งปีใหม่นะปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 นะฮะไมล์แค่ 1.2 แสนเท่านั้นครับเป็นรถหน่วยงานดูแลดีเช็คระยะทุกระยะนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมมานะครับผมคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากครับตอนนี้รถอยู่ในสภาพแรกรับนะครับยังไม่ได้มีการล้างหรือว่าทำความสะอาดใดๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าหลังจากทำความสะอาดแล้วก็สปาเต็มระบบแล้วรับรองสวยกว่านี้อีกแน่นอนครับผมคลิปนี้ผมจะพาไปดูสภาพแรกรับตัวรถเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมโดยเฉพาะกระจังด้านหน้าเนี่ยคือสวยงามมากๆเลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะสวยแบบนี้เลยครับไม่มีชนหนักครับผมสภาพรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะสภาพแรกรับสวยมากสีบรอนซ์เงินก็เป็นสีเดิมโรงงานครับไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีใดๆมานะครับผมด้านหน้าอาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถมือ2อยู่แล้วนะครับเรื่องสะเก็ดหินนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมจะพาแบบชมสภาพดิบๆแรกรับแบบนี้กันเลยนะครับผมว่าคันนี้สวยจริงนะครับผมไฟหน้าตัวรถนะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับซึ่งมาพร้อมไฟ daytime ที่ส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามถัดมาด้านล่างนะฮะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด2จุดนะฮะซ้ายขวาแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับชิ้นงานกันชนด้านหน้าไม่มีรอยชนหนักใดๆมานะครับมีแค่สะเก็ดหินอาจจะไม่ได้มองเห็นจากในกล้องนะเพราะว่ามันเล็กน้อยมากครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับฝากระโปรงเส้นสายเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิมครับไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะสีบางๆนะฮะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผมคลิปนี้นะฮะจะได้เห็นทุกรายละเอียดไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนแล้วก็ไม่มีการปกปิดข้อมูลคันนี้ได้กุญแจสำรองมีให้ครบ2ดอกนะครับผมนะถือว่า จัดเต็มนะฮะมาแบบสวยแล้วก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์กุญแจสำรองครบ2ดอกนะครับ เส้นสายผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านข้างฝั่งนี้นะฮะก็ยังคง ความสวยงามเหมือนเดิมนะครับผมนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะผมว่าเนี่ยสภาพแรกรับคันนี้เนี่ยมาแบบเฉียบจริงๆนะครับบอกได้เลยว่าสวยจริงนะครับผมไมล์ประมาณ120,000นะถือว่าไมล์ไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับตัวปีรถ ตัวนี้ได้ยาง ปี 2023 ของ Dunlop นะฮะยางปี 2023 สภาพดอกยางยังลึกอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ 16ขอบแบบ 17 นิ้วนะฮะมาพร้อมดิสเบรก4ล้อนะฮะสภาพแม็กสวยงามนะฮะริ้วรอยการเบียดแทบไม่มีนะฮะสภาพซุ้มล้อภายในดูได้เลยครับ mark สีตัวโช้คอยู่ครบนะฮะไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่านำไปโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมานะครับกระจกมองข้างของเขามาพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับผมกุญแจ Smart Entry สามารถปลดล็อกรถนะฮะที่มือจับประตูได้เลยนะครับผมกุญแจสำรองก็อย่างที่แจ้งไปนะฮะมีให้ครบ2ดอกนะครับดูประตูด้านข้างนะฮะสวยๆแบบนี้เลยสีสม่ำเสมอไม่ได้มีสีเพี้ยนหรือว่าสีซีดจางไปแต่อย่างใดนะประตูเดิมไม่ได้มีการถูกแกะถูกซ่อมหรือว่าแกะนำมาทำทรงทำสีนะครับตัวนี้เรื่องความระบบความปลอดภัยก็จะได้ในส่วนของระบบ Blind Spot มาให้นะฮะตรงนี้นะฮะเป็นตัวเตือนมุมอับที่มุมสายตาเวลาแบบมีรถแทรกเข้ามาด้านข้างเนี่ยมันจะมีไฟสีส้มแสดงผลตรงนี้นะฮะช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาแบบก่อนที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับผม มาเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดภายในครับ นี่ครับภายในสภาพเนียบมาก นะต้องบอกได้เลยว่าสภาพเนียบแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะครับวัสดุทุกอย่างใช้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีสภาพสวยงามนะฮะตัวรถไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยนะครับผมนะครับดูตามแผงประตูนะฮะเนี่ยดูได้เลยว่าเป็นประตูเดิมนะครับเนี่ยพวกรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบตะเข็บเดิมซีลเดิมหมดเลยนะครับที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ กระจกได้เป็นระบบไฟฟ้านะฮะเป็นออโต้ให้4บานเลยนะครับมี central lock ปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยสามารถเซตเป็นแบบว่าสามารถเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยให้กระจกพับเข้าแล้วก็กางออกแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับผมส่วนตัวเบาะเนี่ยสามารถ Memory Seat ได้2ตำแหน่งตอบโจทย์นะสำหรับคนที่แบบว่าภายในครอบครัวมีผู้ขับขี่นะฮะหลายคนก็สามารถ Memory Seat ไว้ได้2ตำแหน่งนะครับผมนะฮะดูโครงสร้างตัวรถได้เลยนะฮะซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะครับนี่ฮะสวยๆสีเดิมๆรอยอาร์คเดิมๆอยู่ครบๆนะฮะแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีร่องรอยสนิม mark สีอยู่ครบไม่มีร่องรอยการแกะซ่อมหรือว่าแกะไขแต่อย่างใด ดู scuff plate สิครับโอ้โหพลาสติกยังไม่ได้แกะออก พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยครับสภาพคือสวยแล้วก็ใหม่มากๆนะครับผม นะฮะมีปุ่ม push start อยู่ขวามือพวงมาลัยเรียบร้อยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หุ้มหนังให้อย่างดีตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะมีในส่วนของ cruise control รับสายวางสายได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทเครื่องนะฮะให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูระบบต่างๆกันดีกว่านะครับผมและนี่คือกุญแจนะครับมีให้2ดอกครบเลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนคือ บางคันเนี่ยกุญแจมาดอกเดียวนะฮะแต่คันนี้นะฮะกุญแจสำรองครบ2ดอกเลยถือว่า perfect ครับคันนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่า perfect มาสตาร์ทเครื่องกันครับ อ่ะผมลืมหยิบกุญแจ จากด้านบนมานะครับกุญแจมันต้องอยู่ด้านในอยู่นี่นะครับโอเคขออภัยด้วยครับผม นี่ครับเสียงเครื่องยนต์ยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรนะฮะไม่เคยผ่านการติดก๊าซแล้วก็ไม่ได้ผ่านการซ่อมหนักแต่อย่างใดมาเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ เลขไมล์ตอนนี้ขยับไปประมาณ 121,000 กิโลเมตรนะครับผมเทียบกับตัวปี 2020 นะครับรถปลายปีก็เฉลี่ยวิ่งประมาณ 20,000 โลนิดๆเท่านั้นนะครับประมาณ 20,000 24,000 25,000 ประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเวลาคุณเอารถเช็คศูนย์เนี่ยก็ทุก 10,000 โล นะหรือว่า 6 เดือนก็ปีหนึ่งก็ 20,000 โลก็ถือว่ากำลังดีนะครับแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะมีประวัติการเช็คศูนย์อยู่แล้วนะครับผมเรื่องการเคลมต่างๆเราสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของตัวรถได้ชัดเจนประวัติค่อนข้างดีนะครับดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะฮะแดชบอร์ดที่อยู่ด้านบนสีของเขาจะไม่ซีดไม่จางนะครับผมเพราะว่ารถเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปจอดตากแดดทิ้งไว้นะครับผมเนี่ยครับเพราะว่าถ้ารถจะจอดตากแดดนะดูแลไม่ดีเนี่ยสีมันซีดจางแน่นอนครับ ได้กระจกตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะฮะกระจกมองข้างตัดมองหลังตัดแสงออโต้ไฟ2แผ่นที่เป็นแบบ LED นะครับผมเพดานตัวรถสวยไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยสักยันต์ครับนะฮะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าเป็นแบบคู่หน้าเลยนะครับ นี่ฮะสภาพสวยมากเบาะยังตึงยังแน่น ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับนี่สภาพสวยๆนะฮะเบาะแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับดูเนี่ย นะตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้ได้จอกลางกล้องถอยมีให้เรียบร้อยแอร์ออโต้ดิจิตอลแยกซ้ายขวาแบบอิสระนะครับดูนะฮะระบบต่างๆนะฮะครบครันครับไม่ว่าจะเป็นพวก Wireless Charger นะสำหรับมือถือที่รองรับระบบ Wireless ก็สามารถวางแล้วก็ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะฮะ มาพร้อมตัวเกียร์อัตโนมัตินะฮะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบนะหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับแล้วก็ถัดมามาดูโครงสร้างตัวรถกันต่อนะฮะดูได้เลยครับหัวน็อตยังคมยังสวยไม่ได้มีรอยไขไม่ได้มีรอยแกะสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับนี่ครับคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหากสนใจคันนี้นะฮะดูคลิปนี้แล้วอยากจองรถนะฮะหรือว่าอยากนัดกันมาดูรถตัวจริงเรียนเชิญนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 ย่าง 1 มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวถ้ารถคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วอาจจะไปตั้งขายอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะฮะถ้ายังไงสนใจมาดูรถตัวจริงโทรนัดก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะเช็คว่ารถจอดอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าอยู่ไม่ห่างกันขับรถไปเนี่ยประมาณ15นาทีก็ถึงนะครับผม เบาะด้านหลังสภาพสวยงามเช่นเดียวกันครับยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดครับดูครับสภาพสวยงามแล้วก็พื้นที่นะฮะด้านหลังถือว่ากว้างขวางคือต้องบอกอย่างนี้ครับรถ Camry เนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่นั่งด้านหลังค่อนข้างโคตรสบายนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะมีแอร์แถว2ให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างมาพร้อมกับจุดชาร์จโทรศัพท์มือถือให้2จุดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เสียอำนวยความสะดวกครบครันครับผมเขาจะมีในส่วนของตัวม่านด้านข้างด้านหลังนะมีให้2บานนะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะฮะทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ม่านด้านหลังมีให้นะแต่ว่าเราสามารถเปิดปิดที่ตรงพวงมาลัยได้นะครับมันจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่นะครับผมนะฮะก็ถือว่าเพิ่มความเป็น private เนี่ยครับมีม่านตรงนี้ให้ ดูครับตามแผงประตูสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำเลเบลต่างๆอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับผมยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะคันนี้คือ ต้องบอกได้เลยว่าสภาพแรกรับเนี่ยของเขาสวยมากๆนะฮะสวยจริงนะคันนี้นะสภาพแรกรับที่ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆนะครับผมแม็กด้านหลังฝั่งขวานะฮะก็สภาพสวยริ้วรอยการเบียดใดๆนะถ้าไม่มีเลยนะฮะ ก็คืออยากให้ดูสภาพแรกรับว่าตัวรถเนี่ยที่เรารับเข้ามาเนี่ยเป็นแบบไหนนะรีวิวแบบละเอียดแล้วก็ตรงไปตรงมาไม่มีการกักข้อมูลแล้วก็ปกปิดข้อมูลแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาแบบที่ว่าพี่ๆสามารถตัดสินใจได้ในคลิปเผื่อพี่ๆคนไหนนะฮะที่อยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าลูกค้าเพชรยนต์ของเราต่างจังหวัดมีค่อนข้างเยอะนะครับผมจะได้ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจนะฮะสามารถตัดสินใจได้เร็วมากขึ้นเพราะว่าถ้าตัดสินใจช้าเนี่ยรถที่สวยๆมักจะติดจองไปก่อนนะครับประมาณนี้เลยนะเพราะว่าที่ร้านเราต้องบอกไว้ก่อนขายเดือนละประมาณ170ถึง180 คันนะฮะคือไม่ต้องแปลกใจนะบางทีแบบโทรเข้ามาแล้วผมบอกว่ารถติดจองมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเซลล์ที่นี่มีประมาณน่าจะประมาณ40กว่าคนได้แล้วตอนนี้เพราะว่ามีเปิดใหม่สาขาที่3เพิ่มเซลล์เข้ามานะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสการขายนะครับเพิ่มการมองเห็นมากขึ้นหากใครดูคลิปนี้แล้วแล้วก็สนใจรุ่นนี้แล้วก็เห็นสภาพแบบนี้แล้วชอบใจนะฮะสามารถรีบจองเข้ามาด่วนได้เลยนะครับ ด้านท้ายนะฮะก็ไม่มีรอยชนหนักใดๆนะครับมีเซ็นเซอร์ถอย4จุดนะฮะกล้องถอยมีให้เดิมๆจากโรงงานก็ทำงานร่วมกับตัวจอกลางที่อยู่ด้านหน้าครับไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเป็นไฟเบรกแท้เดิมโรงงานนะฮะไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมใดๆมาโลโก้ทุกอย่างนะฮะอยู่ครบๆนะฮะไฟเบรกฝั่งนี้ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะครับผมกระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับมาเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูด้านในที่เก็บสัมภาระต้องบอกได้เลยว่า Camry เนี่ยเขาพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างขวางนะฮะกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยเก็บได้สบายนะไม่ว่าจะเป็นพวกถุงกอล์ฟต่างๆนะครับผม เนี่ยครับให้ผมให้ดูโครงสร้างด้านในนะฮะเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับรอยอาร์คต่างๆตะเข็บต่างๆเดิมๆไม่ได้มีรอยทำสีด้านในมันจะเป็นสีด้านๆแบบนี้นะฮะถ้าเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ถัดมาดูด้านล่างนะฮะ นี่ครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินแม่แรงล้อยางอะไหล่นะฮะอยู่ให้ครบตรงนี้เลยนะครับผมซีลเดิมโรงงานครับเนี่ยฮะได้เป็นสีไข่ขาวแบบนี้นะฮะซีลเดิมโรงงานจะมีเหมือนกันทางซ้ายและขวาไม่มีร่องรอยสนิมหรือว่าร่องรอยการพ่นสีทำสีมาแต่อย่างใดเลยนะครับผมแล้วก็ดูในส่วนของฝาท้ายนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี่ฮะตรงซ่องน็อต จะไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะนะครับฝาท้ายเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าการชนจากด้านท้ายมาไฟเบรกเนี่ยถ้าจะเป็น part เดิมมันจะเป็นไทโคยโตะตรงนี้นะยี่ห้อไฟเบรกนะเพราะว่าถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยก็จะเป็นอีกคนละยี่ห้อหนึ่งนะฮะแต่ว่า ก็คือมันเป็นของศูนย์นะครับแต่ว่าคนละยี่ห้อกันนะคือจะสื่อให้ถึงว่าไฟเบรกเนี่ย เดิมจากโรงงานไม่ได้มีการชนหรือว่าการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดเลยนะครับผมนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผม นะสวยงามจริงๆครับสำหรับคันนี้นะฮะใครสนใจรีบจองให้ทันนะครับผมมีไฟแนนซ์นะฮะรองรับทุกอาชีพนะครับทุกสถาบันการเงินตอนนี้มีประมาณ 10 สถาบันการเงินนะฮะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะฮะแนะนำปรึกษาเข้ามาก่อนเบอร์โทรด้านล่างคลิปนะฮะผมทิ้งไว้ให้แล้วนะฮะโทรมาได้ add ไลน์มาได้อยากรู้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะฮะทักมาสอบถามได้เลยนะฮะยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์ครับ นะฮะประตูฝั่งนี้นะฮะสังเกตนะสีผิวสม่ำเสมอกันไม่ได้มีสีโดดหรือว่าสีเพี้ยนมาแต่อย่างใดเลยสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยริ้วรอยการเบียดใดๆแทบไม่มีนะฮะนี่คือสภาพแรกรับดิบๆแบบนี้เลยส่วนตัวยางปี 23 นะก็คิดว่า จะใช้ได้น่าจะประมาณอีก 2 ปีนะฮะก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะก็ถือว่าคันนี้เดี๋ยวปรับสภาพให้เสร็จพร้อมใช้งานเลยแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยไม่โทรมไม่มีช้ำนะครับผมม่านต่างๆนะฮะใช้งานได้เป็นปกติแล้วก็ฟิล์มที่ติดมากับตัวรถเท่าที่เช็คมานะรอบคันของ 3M เนี่ยก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับได้ฟิล์ม 3M ก็ถือว่าได้ฟิล์มเกรดดีด้วยนะครับ นะครับดูตามซอกประตูเดิมๆสีเดิมนะฮะไม่มีเยิ้มไม่มีรอยพ่นสีทำสีมานะฮะคันนี้นะสวยจริงนะครับผมนะฮะรถสวยแบบนี้ไปไวแน่นอนครับเชื่อผมเถอะครับใครสนใจหรือว่าใครกำลังมองหารุ่นแบบนี้อยู่ที่เป็นตัว 2.0G เนี่ยรีบจองมาให้ทันนะครับเพราะว่าติดจองไว้แน่นอน 729,000 ครับได้รถปี 2020 ปลายปีนะครับผมใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ เนี่ยรถสวยไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยทำสีมานะฮะแล้วก็ไม่เคยผ่านการติดแก๊สประวัติการเข้าศูนย์ก็อยู่ครบนะครับผมเนี่ยดูสครับเพจนะฮะพลาสติกที่เป็นสีใสยังไม่ได้แกะออกแต่ว่าสีฟ้ามันลอกออกไปแล้วนะครับผม เนี่ยฮะรถสวยนะฮะซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขแล้วก็แผ่นเพจตัวรถต้องบอกไว้ก่อนนะถ้าคันไหนไม่มีแผ่นเพจแบบนี้อยู่นะห้ามซื้อเด็ดขาดนะฮะเพราะว่ามันจะบอกเลขเครื่องเลขตัวถังนะแล้วก็เดือนปีผลิตนะฮะสติกเกอร์มก.อยู่ครบครับไม่ได้มีรอยเยิ้มรอยแกะหรือว่ารอยถูกทำทรงทำสีแต่อย่างใดนะครับผมนะฮะเป็นยังไงครับก็น่าจะตัดสินใจได้บ้างนะถ้าสำหรับใครที่สนใจหรือมองหารุ่นนี้อยู่นะคลิปนี้ผมว่าน่าจะตัดสินใจได้บ้างนะครับก็พยายามนะฮะรีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับผมเนี่ยฮะล้อต่างๆสภาพสวยงามนะฮะรอยเบียดใดๆแทบไม่มีนะครับผมใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะหรือว่ารีวิวตรงไหนขาดตกบกพร่องไปนะก็สามารถทักมาได้นะครับต้องการข้อมูลตรงไหนเจาะจงโดยเฉพาะนะเดี๋ยวติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องคันนี้ให้ดูต่อนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเบนซินขนาด 2.0 ลิตรนะฮะก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่เดินเรียบครับประหยัดน้ำมันกว่าเดิมครับไม่มีน้ำมันซึมนะครับไม่มีเสียงดังผิดปกตินะครับผมนะครับห้องเครื่องสภาพสวยๆประเก็นยางซียางต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่งผ่านการเปลี่ยนมาเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 68 ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็แบตเตอรี่นะฮะเหมือนได้แบตใหม่นะครับผมเนี่ยฮะโช้คเดิมครับไม่ได้มีการตัดต่อฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยแกะซ่อมหรือว่ารอยแกะทำสีนะครับสังเกตตามจุดน็อตต่างๆนะฮะไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยขยับหรือรอยไขแต่อย่างใดนะครับผมแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะอยู่ในสภาพเกิน 90% จุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบๆนะฮะไม่มีรอยพ่นสีทำสีมา สังเกตตามรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะซีลเดิมโรงงานรูระบายความร้อนยังคมยังสวยครับ ส่วนคานด้านหน้านะครับนี่ครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือรอยคดงอแต่อย่างใดนะฮะยังตรงยังสวยนะฮะหรือว่ารอยการกระแทกใดๆ ตรงนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ถ้าเกิดรถมีการชนหน้า หรือว่าเปลี่ยนตัวคานมาเนี่ยที่ร้านไม่ได้เอาเข้ามานะ เพราะว่ามันมีผลต่อเครื่องยนต์นะต่ออุปกรณ์ด้านในนะครับ ต้องบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะฮะคัดมาให้แล้วนะครับรับประกันไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับสำหรับใครที่มองหา Camry ที่ได้ทั้งปีใหม่นะปี 2020 จด 21 คันนี้นะฮะไมล์ประมาณ 1.2 แสนนะครับผมรถหน่วยงานดูแลดีครับเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะฮะไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะฮะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากครับ ตอนนี้รถอยู่ในขั้นตอนสภาพแรกรับนะครับยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดใดๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเก็บงานเก็บรายละเอียดนะรับรองสวยกริบขึ้นแน่นอนครับใครสนใจรีบจองด่วนนะครับคันนี้สภาพนี้นะฮะมาไวไปไวแน่นอนครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12,400 บาทนะฮะมีไฟแนนซ์นะให้ครบทุกสถาบันออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนครับปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อเบอร์โทรด้านล่างคลิป โทรมาได้แอดไลน์มาได้นะครับผมยินดีกับปรึกษาครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดรถเข้าใหม่แบบนี้อีกนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ